สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับหมอปุ้มแพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้นะคะมาต่อกันถึงเรื่องกระเพาะอาหาร เรื่องคลิปที่พูดไปแล้วที่เรื่องโรคกระเพาะอาหารแกสไตรติสนะคะ ว่าวันนี้หมอจะมาพูดถึง เก้า อาหารที่มีงานวิจัยเลยว่าช่วยถึงเรื่องการรักษาโรคกระเพาะอาหารว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวหมอทวนให้คร่าวๆนะว่าโรคกระเพาะอาหารเนี่ยก็คือโรคที่เป็นที่ตัวกระเพาะแกสไตรติสต่างกับโรค GERD จำได้ไหมที่หมอพูดในคลิปที่แล้วให้ฟังว่าโรค GERD เนี่ยเป็นที่หูรูดอ่าและเป็นที่หลอดอาหาร แต่โรควันนี้ที่เราพูดกันคือโรคกระเพาะอาหารเป็นที่ตัวกระเพาะอาหารเลย ว่ามันมีความเสียสมดุลตั้งแต่การบีบตัวของตัวกระเพาะหรือการหลั่งกรดที่มันทำให้รู้สึกมันเซนซิทีฟเกินไปเราต้องปรับเปลี่ยนตั้งแต่พฤติกรรม ปรับเปลี่ยนตั้งแต่การเคี้ยวอาหาร การออกกำลังกาย การนู่นนี่นั่น อ่า ฆ่าเชื้อ H. pylori ใช่ไหมที่หมอพูดมาตั้งแต่คลิปก่อนๆ แต่วันนี้หมอจะมาพูดถึงอาหารที่เขาเคลมกันในงานวิจัยเลย ว่ามันจะช่วยในการรักษาเรื่องโรคกระเพาะอาหาร ตัวแรกเลยนะคะ ตัวที่หนึ่งคือ ทายซิอะไร พูดบ่อยมากงานวิจัยนี่พูดกันเป็นแบบเป็นหมื่นๆงานวิจัยเลยนะ ทั่วโลกเนี่ยตัวนี้ยอมรับกันเยอะมาก หมอทำคลิปไว้แล้วด้วย ขมิ้นชันค่ะ ขมิ้นชันต้องกินกับอะไรถึงได้ผลเยอะ พริกไทย เพราะสารคิวคูมินในขมิ้นชันบวกสารเปปเพอรินในพริกไทยจะดูดซึมได้ดีเป็น ยี่สิบ เท่า อ่ะเดี๋ยวหมอแปะคลิปขมิ้นชันไว้ให้ด้วยนะคะ ขมิ้นชัน อ่ะ ที่เรารู้อยู่แล้วช่วยขับลมช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อใช่ไหมรักษาแผล เพราะมันมีสารคิว คิวคูมินอยด์อ่ะในขมิ้นชัน อ่า จะรักษาแผลการอักเสบได้ดีมาก รักษาไอตัว H. pylori นี่หลายงานวิจัยเลยค่ะ มันจะหลั่งสารที่เคลือบกระเพาะอาหารได้ดีมาก ตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งเลย ที่รักษาเรื่องกระเพาะอาหาร นี่จากหลายงานวิจัยมากไม่แค่ไม่ได้แค่รักษาเรื่องกระเพาะอาหารนะ หมอพูดไว้เรื่องขมิ้นชันนี่เรื่องมะลงมะเร็งโอ้ยเยอะแยะ แต่คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องคลิปกระเพาะอาหาร แล้วก็ เรื่องกระเพาะอาหารนะ ว่ารักษากับมิขมิ้นชัน อันดับหนึ่ง อันดับสอง ว่านหางจระเข้ อันนี้หมอก็เคยทำคลิปไว้แล้วเรื่องว่านหางจระเข้ อืม มันมีสารอะไรคะ แอนทราควิโนน อันนี้ช่วยดีท็อกซ์ลำไส้เลย แอนทราควิโนนเนี่ยต้านมะเร็งอย่างดีเลย ว่านหางจระเข้หมอกินทุกวันเลยนะ อ่า แล้วก็มีอะล็อกติน A อะล็อกติน B อันนี้ต้านการอักเสบอย่างดี มันเป็นไกลโคโปรตีนไง ลดการอักเสบในตัว H. pylori ในกระเพาะอาหาร ไม่ต้องไม่ต้อง ย่ามกายกับมันเลย รับรองการแผลในกระเพาะนี่ว่านหางจระเข้ไปเคลือบหมด แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกข้างนอกมันยังช่วยเลยอะว่านหางจระเข้อย่างนี้เลยค่ะ ข้อที่สาม กระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบเขียวที่เขามาจิ้มกับน้ำพริกกันอะใครชอบกินหมอกินไม่ค่อยเป็น แต่นี่ในเรื่องงานวิจัยเลยนะ กระเจี๊ยบเขียวมีสารเปกตินกับสารกัม เอ่อกัมเนี่ยช่วยเคลือบกระเพาะกับเปกตินเนี่ยช่วยเคลือบกระเพาะอย่างดีเลย จากงานวิจัยเขาบอกมีสารไกลโคไซเลต อันเนี้ยมันจะแบบจะทำให้เป็นเมือกเมือกไอ้พวก H H pylori ที่มันจะไปเกาะอยู่หลุดค่ะ เกาะไม่ติด เอ่อเพราะมันจะไป ไปลดการเกาะของ H. pylori ที่จะเกาะที่เยื่อเมือกกระเพาะเกาะไม่ติด ลดอาการปวดท้องลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งกระเพาะโหยกระเจี๊ยบเขียวดีมาก ช่วยหามากินเลยค่ะ ข้อที่สี่หมอเคยทำคลิปไปแล้วเหมือนกันมะขามป้อม มะขามป้อมดีมีวิตามินซีก็สูงกระตุ้นระบบอิมมูนมีสารแทนนินแทนนินเนี่ยเขาจะบอกว่า จะกระตุ้นเขาเรียกว่าไม่ใช่จะ inhibit คือยับยั้งยับยั้งการโตของเชื้อ แบคทีเรียแทนนินดีมากยับยั้งการโตของเชื้อ H. pylori มีสารเปกตินด้วยเปกตินจะช่วยเคลือบกระเพาะเปกตินเหมือนในผงกล้วยดิบอะผงกล้วยดิบมีเปกตินเดี๋ยวมีผงกล้วยดิบด้วยนะนี่หมอพูดไว้ก่อน เพราะว่าไอ้ไอ้มะขามป้อมมีเปกตินช่วยเคลือบกระเพาะอย่างดีเลย กินมะขามป้อมเลยค่ะได้วิตามินซีด้วย อ่ะข้อห้าเจอผงกล้วยดิบพอดีข้อห้าผงกล้วยดิบก็มีทั้งแทนนินมีทั้งเปกตินโอ้ยครบ แทนนินก็ยับยั้งการโตของแบคทีเรียมีทั้งเปกตินช่วยเคลือบกระเพาะเหมือนกัน แล้วกระตุ้นผงกล้วยดิบนี่กระตุ้นการหลั่งเมือกที่ลำไส้ที่กระเพาะกระตุ้นการหลั่งมิวซินผงกล้วยดิบนี่ หมอกินประจำเลยนะ เป็นเป็นกล้วยน้ำว้าแล้วกินเอาทั้งเปลือกนะมาทำเป็นผงกล้วยดิบเขาเอาเปลือก แล้วก็มาตากแดดทำดิบแต่หมอซื้อออร์แกนิกเลยให้เขาส่งมาเป็นผงกล้วยดิบ อืม ข้อที่ห้าคือผงกล้วยดิบนะข้อที่หกคือขิง ขิงมีสาร gingerol ขิงหมอก็เคยทำคลิปไว้มีสาร gingerol อันนี้กระตุ้นภูมิมากเลยค่ะ อันนี้คือช่วยฆ่าเชื้อ H. pylori สามารถกระตุ้นเยื่อเมือกต่างๆที่กระเพาะได้ น้ำขิงนี่เรารู้กันอยู่แล้วไงมันลดการท้องอืดท้องเฟ้อแต่เราไม่รู้ลึกซึ้งว่าจริงๆแล้วมันกระตุ้นเยื่อเมือกเลยนะ อืม นี่คือข้อที่หกทั้งทุกข้อที่หมอพูดมานี่มีงานวิจัยหมดเลยนะคะ เออแต่หมอไม่ได้มาแปะงานวิจัยมันจะดูเชิงวิชาการเกินไปนี่หมอมาพูดสรุปแล้วเล่าให้ฟังว่าแต่ละอันแต่ละอันแต่หมอเคยพูดแต่ละอันแล้วว่าขิงเป็นยังไงมะขามป้อมเป็นยังไงเดี๋ยวจะ แปะลิงก์ไว้ข้างล่างเผื่อใครไม่เคยได้ฟังก็เอาไปฟังในแต่ละคลิปได้นะคะ ข้อที่เจ็ดกระเทียมสด กระเทียมสดนี่มีสารแอโรซินแอโรซินนี่ เป็นตัว anti bacteria อย่างดีเลยกินกระเทียมอ่ะอืมมีซีลีเนียมด้วยนะคะซีลีเนียมนี่เป็น antioxidant ถ้าฟังหมอเยอะๆ antioxidant อย่างแรงสารซีลีเนียมเนี่ย เขาบอก antioxidant นี่เทียบเท่าเทียมกับพวกยาฆ่าเชื้อเพนิซิลลิน อีริโทรไมซินประมาณนี้เลยนะกระเทียมเนี่ยอืม หามากินเลยค่ะกระเทียมสดกินไปเลย งั้นคนที่เป็นโรคกระเพาะเนี่ยอาจกินกระเทียมสดแล้วได้ผลอย่างอื่นด้วยนะนี่บังเอิญหมอพูดถึงแค่โรคกระเพาะ มีผลอย่างอื่นด้วย อะลิซิน ซีลีเนียม มีในกระเทียมสด แล้วก็ข้อที่แปดคือกะหล่ำปีค่ะกะหล่ำปีก็ช่วยมีวิตามินซีสูงวิตามินซีก็กระตุ้น immune แถมกะหล่ำปีมีสารกลูตามีนซึ่งรักษาเคลือบแผลในกระเพาะได้ดีมาก นะคะกินกะหล่ำปีก็หายโรคกระเพาะ ข้อที่เก้าอันนี้ชัดเจนมากคือกลุ่มโปรไบโอติกโปรไบโอติกคือแบคทีเรียดีๆรู้กันอยู่แล้วกิมจิ apple cider vinegar ข้าวหมากเทมเป้นัตโตะแหนมเห็ดพวกนี้คือมีตัวแบคทีเรียดีๆ เป็นโปรไบโอติกในลำไส้พอกินเข้าไปปุ๊บไปสร้างแบคทีเรียกัด gut brain connection ทำลายแบคทีเรียตัวไม่ดีเขาบอกว่าพวกนี้จะฆ่าพวก H. pylori ได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือจากงาน research ทั้งนั้นเลยนะคะว่ากินเก้าอย่างเนี้ยจะทำให้เรื่องโรคกระเพาะดีขึ้นแต่ก็คือช่วยไปฟังคลิปเก่าด้วยว่าคุณจะปรับเปลี่ยนความเครียดลดแอลกอฮอล์ลดกินกาแฟจัดๆออกกำลังกายโอ้โหคลิปเก่าๆหมอจะพูดสรุปไปด้วยว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมยังไงด้วยเคี้ยวอาหารยังไงกินน้ำระหว่างมื้อไหมอะไรอันนั้นด้วยและก็เป็นสมุนไพรแบบนี้ที่งานวิจัยว่าเก้าชนิดนี้ควรหามาทานด้วยแต่ก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยนะคะก็เป็นฝากเอาไว้ว่า หาพวกนี้มากินในเก้าอย่างนี้เก้าชนิดนี้เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เก้าอย่างไงเช่นข้อข้อเก้านี่ก็เป็นกลุ่มโปรไบโอติกก็เยอะเลยเช่นจะกินกิมจิก็ได้ข้าวหมากก็ได้ apple cider vinegar เทมเป้ก็ได้หมอกินเทมเป้ทุกวันข้าวหมากทุกวันกิมจิทุกวัน กิมจิก็ไม่ได้ทุกวันนะแล้วแต่มีเปล่า อะไรประมาณนี้ อืม ก็แล้วแต่นะคะก็อาหารทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนสับเปลี่ยนถึงจะดีไม่ดีก็วนไปวนมาเออเจออันนี้กินอันนี้สับไปสับมาบ้าง แล้วกินทุกอย่างแต่พอประมาณโภชเตะอะไรนะโภชเนมตัญญุตา ทางสายกลางนะคะทุกอย่าง ค่ะก็ฝากเอาไว้ค่ะ ก็ให้เพื่อนๆติดตามกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันค่ะ บ๊ายบายค่ะ